ดูภายในของคันนี้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้มือนะฮะ นี่ฮะ รถไมล์เลขไมล์ขึ้นหนึ่งแสน หกพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดไมล์นะครับ วิ่งไปแสนไมล์นะครับ คันนี้ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆครบนะครับ นะฮะ แผงข้างประตู โอเคครับ สวยดีครับ ประตูเปิดสไลด์สองด้านเลยนะครับ เบาะ สองตัวนี้คือหมุนได้หมุนไปข้างหลังนะครับ นี่นะฮะ แผงข้างบนทีวีไดสตาร์นะครับ ตรงยุคอยู่ฮะ นี่นะฮะ รถ สวยสตามตามสไตล์เชฟโรเลตนะครับ คันนี้เป็น G เอ้ย คันนี้เป็น Astro นะครับ เป็นรุ่นน้องของ จี ยี่สิบ อีกทีหนึ่ง นี่นะฮะ ตามสไตล์อเมริกันนะครับ ภายในนะฮะ ดูสไลด์สองด้านครับ